พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเศรษฐกิจไทยยังอยู่ในเกณฑ์ดีสถานะทางการเงินการคลังของไทยยังแข็งแกร่งและหลายประเทศให้ความสนใจเข้ามาลงทุนในฐานะที่ไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนซึ่งได้เดินหน้าตามนโยบายอย่างต่อเนื่องคือการสร้างความสมดุลไม่อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งให้มีการค้าการลงทุนและความร่วมมือในเชิงสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นธรรมและเท่าเทียมบนความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน
สิ่งที่น่าจะดีก็คือในส่วนของการในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องต่างๆก็ในเศรษฐกิจระหว่างประเทศในภูมิภาคของเราก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะจ๊ะหลายเรื่องสถานะทางการเงินการคลังเราก็แข็งแกร่งอยู่อย่างที่ทราบอยู่แล้วเนาะแล้วก็หลายประเทศให้ความสนใจประเทศไทยในเรื่องของการลงทุนในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะเราก็นโยบายของเราเดินหน้ามาตลอดจากนโยบายผมก็คือการสร้างความสมดุลให้ได้นะไม่ไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของใครทั้งสิ้นนะครับ
เช่นเดียวกับนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ระบุว่าเศรษฐกิจไทยยังอยู่ในทิศทางฟื้นตัวจากภาคบริการและการท่องเที่ยวที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศเพิ่มขึ้นส่งผลให้ตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจปรับตัวสูงขึ้นทั้งนี้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็ลดลงส่วนอัตราเงินเฟ้อด้านพลังงานมีการเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกส่วนตลาดแรงงานฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจนอกจากนี้รัฐบาลให้ความสำคัญกับแผนการขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีหลังจากมีการเปิดประเทศระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียซึ่งมีมูลค่าการลงทุนระหว่างกันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียก็ได้ติดตามความคืบหน้าต่างๆโดยภาพรวมตั้งแต่มีการฟื้นฟูสัมพันธ์ระหว่างกันมูลค่าการลงทุนระหว่างไทยซาอุก็อยู่ที่ประมาณ 3.23 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 37.64% แล้วก็ด้านการท่องเที่ยวในปี 2565 สร้างรายได้กว่า 8,000 ล้านบาทแล้วก็สิ้นปี 2566 คาดว่านักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียจะเพิ่มขึ้นถึง 150,000 คนสร้างรายได้กว่า 12,000 ล้านบาททั้งนี้ผลการลงทุนและการท่องเที่ยวนะครับเกิดจากคณะรัฐมนตรีได้เคยมีมติเห็นชอบกรอบความร่วมมือด้านการทูตและก็ทางด้านการต่างประเทศ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงพาณิชย์และกระทรวงพลังงานติดตามโครงการต่างๆให้มีการพัฒนาและดำเนินการให้มีความคืบหน้าต่อเนื่องนภศรแก้วคำรายงาน